เราทำแล้วมันเสียเออเราก็อย่าทำสิเออ
งานของลูกค้าของเขาเสียเองยังมาโทษช่างทำอีกโอ้
อืมนั่นแหละ ช่างทำไม่ได้เรื่องอะไรเราช่างเอ
ช่าง
เออ
ช่างทำให้
เนี่ยร้านนั้นนะครับ
เอ่อ
ร้านเนี่ยร้านออสไดนาโมครับทำเลย
ช่างทำให้แผงหม้อน้ำกับแผง
เออ
แผงคอยร้อนตันได้ไหมล่ะ
เฮ้ยผมแน่นอนอยู่แล้ว
ดินอุดเต็มเลย
ผมไม่รับผิดชอบอะไรอยู่แล้ว
ดินอุดเต็มก็หาว่าช่างทำโอ้
เออดูในช่างแอร์เปลี่ยนสายพานแอร์แล้วไม่เอาสายพานเก่าออกครับ
บ้าบอคอหัก
ร้านเนี่ยร้านข้างๆนี่แหละ
ขอบมันแตกหมด
ร้านนี้
ขอบสายมันแตก
สะพานเก่าไงมันขาด
สายพานเก่าไงตอนตอนสายพานมันขาดอ่ะแล้วช่างเขาไม่เอาออกไงครับ
ขาดแล้วช่างเอาออก
เขาไม่เห็นมั้ง
เห็นยังไงล่ะ
เห็นเดี๋ยวผมไม่เอาออกผม
อย่างนี้มันง่ายไง
ผมไม่ได้ดูนะเมื่อกี้นะเอาจริงไม่ได้เพราะไม่เกี่ยวกับผมอ่ะ
อ้าวเนี่ยพี่เอาไปคว้างหน้าร้านเขาหน่อย
เออ เอามาเอามา
ไอ้ร้านร้านหือ
โอ้ยตัวปัญหา
ร้านหือ
โอ
ใหญ่
ห่วยพี่
ที่น้ำมัน
้ ยไหนเอามาดู
แตก
ร้านหือห่วย
นี่นะครับต้องเอาสายพานเก่าออกด้วยนะครับ
ร้านหือห่วย
ถอดเปลี่ยนสายพานให้เขาใหม่แล้วไม่ยอมให้เราก็ไม่ได้ดู
โอ้ดีมันตีซะนี่ดีมันไม่ช็อต
ไม่ถึงมันอยู่มันไม่เกี่ยวกับสายไฟเนี่ยมันอยู่ห่างเยอะเฮ้ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
ไอ้
ดูเลยสายไฟตีจนเกือบเห็น
ไหนใช่ไหมดูดิ
ผมเห็นผมเห็นลวดแล้วเนี่ย
นี่นะ
เออ
เออเดี๋ยวเราก็ได้งานต่อไม่ต้องห่วงหรอก
แน่
เออ เราทำงานไม่มีรับประกันอยู่แล้วครับ
โอ้ไฟชาร์จ
เกินหนึ่งกิโลเมตรจากอู่ก็ก็หมดประกันพอดีอ่ะ
มันเป็น spark
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พูดไปพูดไป
โอเคครับ เอมามีประโยชน์เลย
ไม่มีใครเข้ามาร้านนี้พี่
แกไปทุกร้านแล้วไม่มีใครก็ทำให้
อ่าไม่มีใครอยากพูด
เนี่ยดูช่างไงดูเนี่ยดูช่างก่อนเนี่ย มีอู่ไหนบ้างที่ถอดรองเท้าทำรถมีที่ไหนมีอู่เดียวในประเทศไทย
น้ำมันนี่ก็เต็มเลยนี่พี่
นี่ ไม่เกี่ยวกับผม หน้าที่ท่านคือดูไอ้ดูแอร์กับไดชาร์จ
ใช่ผมบอกตัวว่าได้ชาร์จได้ไม่นานหรอกเพราะน้ำมันเขาเต็มแล้วแหละ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยว
นานหรอก
เดี๋ยวเขาไปซ่อมร้านทางนู้นก็ได้ไดชาร์จอ่ะ เออโอ้
แก้ไขซะพี่น้ำมันมันมันรั่วไหมมันอะไรเต็มเลย
เอ้ยไม่ต้องไปแก้มันหรอกช่างมันเถอะ ไม่ผมเทหกเมื่อกี้
นะไม่
เออช่างอันนี้นั่นแหละ
ไม่รู้นี่ปรึกษาช่างเครื่องเองพี่
นี่นั่นแหละอันนี้แหละ ไอ้ผมเป็นช่างถ่ายมันเครื่องไม่ใช่ช่างซ่อมเครื่องยนต์ ไม่เกี่ยวกับผม
ร้านนี้รับทำแต่ไม่รับจบไง
เอ๊ะไม่เป็นไรรับประกันหนึ่งกิโลอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวถึงแมคโครหมดพอดีครับเนี่ยวิ่งถึงนั่นแหละ
ทำได้หมด
ทำได้หมดแต่ไม่จบ
แมคโครหมดพอดีนะรับประกันนะครับ
มันต้องมีตอนหนึ่งตอนสอง
เอ๊ะ
อี พี หนึ่ง อี พี สอง
โอ้ขยัน
โอ้มันจะเรื่อย
ขยันมากครับ ว้าว